สิบข้อห้ามการไหว้พระ อย่าขอพรต่อไปนี้เด็ดขาด เชื่อว่าหลายคนยังขอสิ่งเหล่านี้อยู่ การขอพรนั้น คือการที่เราไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อขอพร ขอบุญบารมี เป็นการบอกกล่าวขอโมทนาคุณความดีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ปกป้องคุ้มครอง และอวยพรให้เราสำเร็จตามความตั้งใจ จะใช้เพียงอามิสบูชาตามหลักศาสนา เช่นธูปเทียนดอกไม้ในการไหว้ขอพระเท่านั้น ซึ่งวิธีการขอพรให้ได้ผลที่ดี จะสามารถแบ่งเป็นข้อให้ถือไปปฏิบัติง่ายๆดังนี้ ควรเป็นการกระทำด้วยกายและใจที่บริสุทธิ์ ไม่ควรนำเครื่องเซ่นไปถวาย ยกเว้นสิ่งของอามิสบูชา อย่างธูปเทียนดอกไม้ ขอในสิ่งที่ดี ขอในสิ่งที่ถูกต้อง ขอพรอย่างมีสติ รวมถึงหมั่นสร้างกรรมดีด้วยตนเอง รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ พลังบุญเหล่านั้นก็จะส่งเสริมให้เราประสบแต่สิ่งที่ดี และสามารถประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ ขอพรไม่เบียดเบียนไม่คิดร้าย หรือปองร้ายแก่ผู้อื่น ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นการสาปแช่ง ซึ่งอาจเกิดผลร้ายต่อตนเองได้ เมื่อเราขอพรได้ผลดีแล้ว ควรแบ่งปัน อุทิศบุญที่ตนได้รับแก่บุคคลต่างๆ ที่เราอยากให้เขาได้รับไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัว บรรพบุรุษ บิดามารดา ญาติพี่น้อง เจ้ากรรมนายเวร หรือวิญญาณสรรพสัตว์ สรรพวิญญาณก็ได้ จะเห็นได้ว่าการขอพรนั้น เป็นการบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ทราบถึงความปรารถนาของผู้ขอ ส่งผลให้ผู้ขอประสบกับสิ่งที่ดีและสมหวังนั่นเอง แต่เรารู้หรือไม่ว่า ในการขอพรพระแต่ละครั้งนั้นก็มีสิ่งที่ห้ามขอจากพระเหมือนกัน เชื่อว่าหลายคนยังขอสิ่งเหล่านี้อยู่ ต่อไปนี้ห้ามขอสิบเรื่องต่อไปนี้อีก มีอะไรบ้างเราลองมาดูกันครับ หนึ่ง ไม่ขอให้ไร้โรคภัย ไม่มีทางเป็นไปได้ กายสังขารประกอบด้วยธาตุสี่ อีกทั้งหนี้บาปเวรกรรม จะให้ไร้โรคภัยเป็นไปไม่ได้ หากอาบน้ำมนต์และสะเดาะเคราะห์ ช่วยให้หายจากโรคภัยแล้ว ใยโรงพยาบาลจึงเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดสอง ไม่ขอให้การงานราบรื่นเป็นไปไม่ได้ ความคิดของคนเราไม่เหมือนกัน มากคนมากความ เราคิดอย่างคนอื่นคิดอย่าง หากเป็นผู้ปฏิบัติธรรมยิ่งจะต้องเข้าใจว่า ไม่เจอปัญหาปัญญาจึงไม่บังเกิด สาม ไม่ขอให้ใจสงบ ใจอยู่กับเราจะขอพระให้สงบได้อย่างไร อยากให้ใจสงบต้องรู้ปล่อยวางด้วยตนเอง สี่ ไม่ขอให้ตนเองได้ประโยชน์เพียงฝ่ายเดียว คนเราเกิดมาตามบุญทำกรรมแต่ง หากทุกคนขออย่างนี้แล้วพระก็ให้ มิใช่ว่าพระจะเลือกที่รักมักที่ชังดอกหรือ เบื้องบนทรงยุติธรรม ขอเพียงลงแรงลงใจทำ ผลเป็นอย่างไรจงน้อมยอมรับ ห้า ไม่ขอให้ไร้มารผจญ ผู้บำเพ็ญปฏิบัติหากปราศจากมารทดสอบแล้วจะสำเร็จพุทธะได้อย่างไร ดังคำกล่าวที่ว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด เจอมารผจญครั้งหนึ่งก็เป็นการสร้างบารมีขั้นหนึ่ง หก ไม่ขอให้ทุกสิ่งสมหวังดั่งใจ คนบำเพ็ญหากทำการใดก็ราบรื่นสมหวังดั่งใจ จะกลายเป็นอุปสรรคของการบำเพ็ญ สมหวังหรือผิดหวังทุกสิ่งอย่างมีเหตุต้นผลตาม เจ็ด ไม่ขอชื่อเสียงลาภยศ พระพุทธพระโพธิสัตว์ล้วนละทิ้งชื่อเสียงลาภยศ เมื่อพระองค์เองยังไม่ทรงปรารถนา แล้วจะประทานสิ่งเหล่านี้ให้เราได้อย่างไร คนที่ขอแล้วได้นั้นเป็นเพราะบุญเก่า แต่ชื่อเสียงลาภยศทำให้ผู้บำเพ็ญดีกับดีแต่ก็มากมาย แปด ไม่ขอให้ใครทดแทนบุญคุณ ทำบุญแล้วหวังผลเป็นทางแห่งมิจฉา ทำบุญทำทานเพื่อทำนุบำรุงศาสนา เพื่อกำจัดความตระหนี่ในใจให้หมดไป เพื่อลบล้างหนี้บาปเวรกรรม เก้า ไม่ขอให้เจอแต่ความยุติธรรม พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลายต้องเป็นไปตามกรรม ถูกคนเอาเปรียบ ถูกคนอื่นใส่ร้าย ถูกคนอื่นรังแก ก็เพราะเราทำกับเขาไว้ในอดีตชาติ ชาตินี้จึงต้องชดใช้คืนให้เขา เจอความอยุติธรรมครั้งหนึ่ง ก็ชำระกันไปครั้งหนึ่ง เมื่อเผชิญกับความอยุติธรรม อย่าได้ปรักปรำโทษกล่าว หรือแช่งชักหักกระดูกฝ่ายตรงข้าม มิเช่นนั้นก็จะผูกพันกันต่อ ให้อโหสิกรรมต่อกัน กรรมส่วนนี้ย่อมคลายได้เอง สิบ ไม่ขอให้ถูกหวยรวยแชร์ หากขอแล้วพระท่านให้ โลกนี้คงมีแต่คนร่ำรวย หากจะขอจงขอให้ตนและผู้คนมีสติปัญญาในการแยกแยะถูกผิดดีชั่ว ขอให้มีความเมตตาต่อตนเองและสรรพชีวิต อย่าได้เบียดเบียนต่อกันเลย ขอให้มีความกล้าหาญในการทำความดี เอาชนะจิตใจใฝ่ต่ำที่จะก่อชั่วให้ทั้งตนและผู้คนเดือดร้อน เช่นนี้จะดีกว่า อย่างไรก็ตามเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของเราเอง อยู่ที่ตัวเราทำ บางเรื่องมันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมาย ยากที่จะให้เกิดขึ้นได้ เพราะสัตว์โลกของเราย่อมเป็นไปตามกรรม ทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว ให้ขอเรื่องที่เป็นไปได้และก็ไม่มากเกินไป การขอพรนั้นเป็นการอธิษฐานจิตอย่างหนึ่งที่มีพลังอย่างบอกไม่ถูกทีเดียว บางคนอาจไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ก็ได้ แต่การขอพรนั้นถือเป็นกฎแรงดึงดูดอย่างหนึ่ง เมื่อจิตเราปรารถนาที่จะต้องการสิ่งใดมากๆ เราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาเราอย่างไม่รู้ตัวก็มี ซึ่งนั่นก็คือกฎของธรรมชาติเอง การขอสิ่งใดนั้นล้วนต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเสมอๆ เคยได้ยินคำว่าของทุกอย่างมีราคาไหม นั่นแหละ การขอพรก็เช่นกันย่อมมีข้อแลกเปลี่ยน และจะขอแบ่งออกเป็นสี่ขั้นส่วนใหญ่ๆ หนึ่ง พรที่เราอยากได้ ก่อนอื่นเราต้องมีเรื่องที่ขอกันอยู่แล้ว แต่เราต้องขอให้ถูกด้วย การขอพรที่ดีต้องขอแบบละเอียด คือต้องบอกชื่อจริง นามสกุล อายุวันเดือนปีเกิดของตัวเราให้ชัดเจน เวลาเกิดด้วยจะดีมาก ต้องรู้ว่าสิ่งที่ขอนั้นจะต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ไม่ควรขอช่วงที่กระชั้นชิด เนื่องจากการขอต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่เหมาะสม ไม่ใช่ว่าขอเรื่องสอบเข้าทำงาน ขอวันไปสอบเลยมันก็หนักเอา หากท่านไม่เป็นคนที่ปฏิบัติเลย บอกรายละเอียดสิ่งที่ต้องการให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช่นไปสอบอะไร ขอให้ติดที่ไหน วันเวลาที่ไปสอบ สถานที่สอบ อะไรพวกนี้ต้องบอก สิ่งที่เราขอต้องสัมพันธ์กับตัวเราหรือบุญเก่า วันและเวลาที่พรนั้นจะสามารถสำเร็จผลได้ ไม่ขออะไรที่มันดูเกินตัวไป ไม่ขออะไรที่เป็นไปได้ยาก เช่นขอให้คนนี้มารักยิ่งไม่ควร เนื่องจากจะเป็นการผูกกรรมกัน แล้วยังจะมีเรื่องทะเลาะกันอีกด้วย ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างนี้ การจะถูกรางวัลพวกนี้นั้น ล้วนเป็นกรรมของเราทั้งหมด แล้วยิ่งเป็นการพนันแบบนี้ยิ่งสำเร็จได้ยาก ดังนั้นการจะขออะไรให้มีสติ และอยู่ในความพอเหมาะกับการกระทำของตนเอง และต้องขอในสิ่งที่มีศีลธรรม สิ่งที่ดีงาม สอง ขอพรนั้นกับใคร เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราไปขอเป็นใคร เป็นเทพเทวา นางไม้ เจ้าที่เจ้าทาง พญานาคพญาครุฑ หรือแม้กระทั่งผีวิญญาณทั่วไป สิ่งเหล่านี้ล้วนสามารถให้คุณและโทษได้เช่นกัน ขึ้นอยู่กับพลังของสิ่งสิ่งนั้นและการบูชา และการขอจะแตกต่างออกไป แล้วแต่จริตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆ หนึ่ง เราต้องดูให้ดีว่าท่านอยู่ในระดับไหน เทพเทวดาสัตว์เทพ หรือผีวิญญาณทั่วไป สอง ต้องการการถวายบุญหรือต้องการเครื่องเซ่นสังเวยอยู่ สาม การบูชาธูปกี่ดอก ใช้เทียนกี่เล่ม ดอกไม้อะไร สี่ สถานที่ไปนั้นขึ้นอยู่กับจิตเรา แต่หากได้ไปในสถานที่ของท่านเลยจะได้ผลดีกว่า แนะนำว่าควรแต่งชุดขาวไป องค์พระประธานในวัดนั้น ท่านจะให้พุทธคุณที่ต่างกันออกไป ไม่ต้องขอให้ไปกราบท่านก็พอแล้ว ท่านให้พรอยู่แล้ว และท่านก็ไม่ต้องการของไหว้ใดๆเลย เนื่องจากท่านได้ละจากความเป็นกิเลสทั้งปวงแล้ว ส่วนท่านที่ขอให้ร่มเย็นเป็นสุขนั้นสมหวังแน่นอน เราต้องทราบข้อมูลสิ่งที่เราต้องการไปขอให้มากที่สุด และการให้พรของแต่ละท่านจะมีคุณต่างกันออกไป และสุดท้ายคือต้องเตรียมของไปไหว้ด้วยจะดีมาก ธูปเทียนดอกไม้หรือน้ำดื่ม ประมาณนี้พอเป็นพิธี เหมือนเวลาเราไปเที่ยวหาผู้ใหญ่ต้องมีของติดไม้ติดมือไปบ้าง ท่านจะได้รักได้เอ็นดูเรา สาม ข้อเสนอ ข้อเสนอหรือคำบนบานนั้นต้องมี เนื่องจากเป็นข้อเสนอที่จะต้องทำอย่างไร ให้อะไรแก่ท่าน ท่านช่วยเราแล้วท่านจะได้สิ่งไหน แล้วเราจะได้สิ่งไหนเหมือนกัน ผูกพันธสัญญาต่อกัน และแน่นอนการผิดสัญญาไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย หากเราเสนอสิ่งใดให้ท่าน หากเราสมพรแล้วสำเร็จแล้ว เราต้องตอบแทนตามที่เราได้ให้คำไว้ คือการแลกเปลี่ยน ซึ่งการแลกเปลี่ยนนั้น ต้องเป็นไปอย่างทัดเทียมและสมเหตุสมผล ไม่ใช่ขอว่าให้ลูกนั้นสอบติดที่หวังไว้ โดยที่เราไม่ทำอะไรเลย หนังสือก็ไม่อ่าน นอนดูหนังเล่นเกมผ่านไปวันๆ ออกไปเที่ยวเล่นกินเหล้าบ้าง ด่าพ่อด่าแม่บ้าง ไม่มีใครอยากจะให้พรท่านนะแบบนี้ ต้องคำนึงถึงการแลกเปลี่ยนที่เหมาะสมด้วย หนึ่ง ข้อเสนอต้องไม่เกินความสามารถของตัวเองมากนัก หากพยายามด้วยก็จะดีมากๆ สอง จะต้องไม่ขอเรื่องที่ผิดศีลธรรม สาปแช่งให้ร้ายผู้อื่น หรือไปทำเรื่องที่ไม่ดีต่างๆ สาม ข้อเสนอต้องกำหนดเวลาไว้ด้วย ตามระยะเวลาที่เราได้พูดออกไป สี่ สิ่งที่เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนกัน อาจจะแตกต่างกันไปตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านขอ เช่นบางคนอาจจะถวายบุญเป็นการตอบแทน บางคนอาจจะถวายอาหารคาวหวาน หรือน้ำเปล่า ดอกไม้ และเครื่องเซ่นต่างๆ ตามที่ได้กล่าวไว้ หากยื่นข้อเสนอที่เกินตัว และไม่สัมพันธ์กับบุญวาสนาของตนเองนั้น ผู้ขอพรต้องรู้จักการขอและลิมิตของตนเอง แต่สามารถสมหวังได้โดยข้อสุดท้ายนี้คือการประพฤติตน สี่ ประพฤติตน การประพฤติตนนั้น หลังจากที่เราได้ขอพรไปเรียบร้อยแล้ว การประพฤติตนนับจากนี้แหละ ที่เป็นตัวสำคัญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเรา และเราต้องช่วยเหลือตัวเองเช่นกัน ขอให้สอบติดแต่ไม่อ่านหนังสือเลยก็ไม่ได้ ท่านก็ต้องรู้จักประพฤติก่อน และปฏิบัติตนให้สมควรได้รับพรนั้นๆ หนึ่ง รู้จักช่วยตนเอง ใช้ความพยายามของตัวเราเอง สอง อยู่ในศีลให้ครบทั้งห้าข้อ คือความสะอาดของจิตต้องพยายามให้ครบจะดีที่สุด สาม ต้องมีวินัยในตนเอง ในระยะเวลาที่เราได้กล่าวไว้ สี่ ต้องเป็นคนไม่พูดปด ไม่พูดให้ร้ายคนอื่น เป็นพื้นฐานของการขอพร หากพูดไม่สัตย์จริง ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเชื่อท่าน พรอาจไม่สำเร็จได้ การรู้จักให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา การสวดมนต์จะเป็นตัวขับเคลื่อนพรให้สมปรารถนาให้ผลไวยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ การขอพรไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราต้องได้ การกระทำของเรานั้นสำคัญกว่าสิ่งใด ไม่ว่าจะทำกรรมไหน กรรมดีหรือกรรมชั่ว ผลของกรรมหรือการกระทำนั้นๆ ย่อมมีผลของมันอยู่เสมอ ทุกอย่างล้วนแล้วมีเหตุและผลในตัวของกรรมหรือการกระทำของเราเองทั้งนั้น ขอให้ทุกท่านสมพรปรารถนากันทุกๆคนนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ